One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า เสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยช่วงเม้าท์มอยหอยสังข์กับโตโต้เทยไทยจ้า มีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ หลังจากเวียกงานการแล้วค่ะ เข้าสู่โหมดปกติหน่อยหนึ่งหลังจากไปเที่ยวมานะคะ แต่คลิปก็ยังลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ สลับปรับเปลี่ยนกันไป ทั้งนั่งคุยบ้าง ทั้งคลิปท่องเที่ยวบ้าง อีกหน่อยก็อากาศดีขึ้นก็จะเที่ยวทางเนเธอร์แลนด์ ก็จะถ่ายทำสลับปรับเปลี่ยนให้เห็นกันไปหลากหลายแนวเนาะค่ะ วันนี้อากาศสลัวเสลียทั้งเดี๋ยวก็ฝนปรอย เดี๋ยวก็ทั้งลม เดี๋ยวก็มืดฟ้ามัวดินอากาศบ่ดีเลยค่ะ โชคดีว่าออกไปธุระมาก็เลยได้อยู่บ้านนะคะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่กับมีลูกค้าประจำอยากมานวดมาหยังกะนวดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็โอเคอยู่เสริมเติมกันไป ช่วงนี้ก็ทำงานประจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าแฟนโตโต้ก็ใกล้เกษียณก็ที่รู้ๆกันเนาะค่ะ มีเรื่องหยังมาเว้าสู่ฟังอีกคะ เรื่องการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ สิ่งที่เราได้จากการท่องเที่ยวนะคะ ในมุมมองของโตโต้เองเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวทางยุโรปเอ่ย ทางเอเชียเอ่ย ทางเมืองไทยบ้านเราเอ่ย โตโต้ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็น บางคนก็คิดว่าโอ๊ยถ่ายรูปถ่ายแต่วิดีโอ แต่เวลาไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาไม่ใช่นะคะ ถ้าโตโต้ไปบ้านก็เหมือนกันไปเที่ยวกระบี่เชียงใหม่ไปเที่ยวบ้านเที่ยวร้อยเอ็ดเที่ยวที่ไหน โตโต้ก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเป็นทุนอยู่แล้วนะคะ คุยกับเพื่อนอยู่หลากหลายคนที่ Facebook เขาบอกว่าเขารอชมภาพก็บอกว่า อดสาเบิ่งเอาเด้อจ้าเป็นคนบ่มักถ่ายรูปปานใดค่ะถ่ายมารอบนี้แค่พันกว่ารูปเองแต่บ่ได้เฮ็ดเป็นอัลบั้มให้เบิ่งก็วางสั่นนะคะแต่ถ้าสำหรับใครไม่เบื่อกันได้เห็นรูปภาพได้เห็นการท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูงก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านเปิดผ่านไปก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะ อย่างตอนที่โตโต้เที่ยวทางเอเชียนะคะจะพูดให้ฟังสิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เรามองเห็นนะคะส่วนมากเราถ่ายเราก็ถ่ายแต่ตรงที่สวยๆงามๆนะคะแต่เบื้องหลังหลากหลายอย่างที่เราไม่ถ่ายและเราก็ไม่อยากมาตีแผ่ก็ เป็น ส่วนหนึ่งเนาะค่ะ ตอนที่โตโต้ไปเที่ยวศรีลังกาเอายกตัวอย่างให้ฟังนะคะอย่างศรีลังกาก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาเราเนาะค่ะหลากหลายวัดวัดเก่าแก่ก็จะมีต้นโพตั้งแต่ ต้น รุ่นรองรุ่นอะไรลงมาต้น พระศรีมหาโพธิ์เนาะค่ะอย่างโตโต้ไปเที่ยวในวัดตามวัดต่างๆวัดแขกเอ่ย ไปทางเมืองแคนดี้เอ่ยอะไรเอ่ยเราก็ถ่ายแต่ที่สวยๆงามๆมานะคะ แต่เราก็ได้เห็นเปิดตาเปิดใจมองเห็นเรามีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าเราจิตใจเรามี คำว่าตำหนิหรือว่าติเขาอย่างนี้อย่างนั้นแต่เราติเราก็อาจจะติบ้างติในจงในใจนะคะ อย่างขอทานก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะทางศรีลังกาทางไอ้วัดแขกหรือว่าทางวัดใหญ่ๆ ถ้าเราให้เงินคนใดคนหนึ่งเขาก็จะแห่มาเลยนะคะตอนโตโต้อยู่กับพ่อใหญ่เก่านะคะ เขาก็แห่มาขอเลยค่ะจากที่เราให้คนนี้เท่านี้รูปีเท่านั้น รุมกันมา 20-30 คนเลยทีนี้โอ้ไอ้ฮัลโหลฮัลโหล money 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 ฮัลโหลฮัลโหล money จนฝรั่งโมโห พวกเธอพูดไม่ได้คำอื่นหรือไง hello money จนพ่อใหญ่ของโตโต้ก็ว่าไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าสงสารเขาเนาะค่ะอีกมุมมองหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่เราได้เห็นถึงเป็นประเทศอาจจะพัฒนาหรือว่าล้าหลังกว่าเราแต่เราก็ได้เห็นความเป็นอยู่แบบว่าเห็นภูมิลำเนาเห็นธรรมชาติที่ยังคงความเป็นธรรมชาติดั้งเดิมอยู่นะคะไม่แปรเปลี่ยนไปมากนะคะอย่างมา ประเทศลาวเวียงจันทร์โตโต้ก็ไป 2-3 รอบแล้วค่ะโซนเวียงจันทร์ก็ด้านในเวียงจันทร์ก็ถือว่ากระจุกอยู่ด้วย กระจุกความเจริญจริงๆพัฒนาตึกรางบ้านช่องจริงๆแต่ในเวียงจันทร์นะคะรอบนอกเวียงจันทร์ก็ ยังคงธรรมชาติเก่าๆยังอนุรักษ์ไว้ยังไม่ได้พัฒนามากเราก็มองไปเราก็สวยงามธรรมชาติที่เราได้เห็นริมคลองเห็นถนนหนทางแบบดั้งเดิมแต่ก่อนของบ้านเราอยู่นะคะ แต่ถ้าเรามองเป็น ความสวยงามเราก็จะสวยงามแต่ถ้าเรามัวแต่ไปตินู่นตินั่นตินี่เราก็จะเที่ยวไม่สนุกนะครับแต่ละประเทศมันก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แตกต่างกันไปนะครับแต่ส่วนที่เรามองเห็นเราก็บางสิ่งบางอย่างเราก็สงสารเนาะเราอย่างว่าเราอยู่อย่างนี้เราก็ถือว่าโอเค เราอยู่ในประเทศที่ พัฒนาเต็มที่แล้วหรือว่าเราอยู่ทางบ้านเราเมืองไทยเราก็ยังความเป็นอยู่ของเรายัง ดีกว่านะอะไรอย่างนี้แต่เราได้ไปเห็นหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็เพลิดเพลินเจริญใจนะคะ อย่างประเทศกัมพูชานะคะ นครวัดนครธมนะโตโต้ก็ไป 3-4 รอบแล้วนะคะสวยโตโต้ก็ชอบมรดกโลกตรงนี้ มันมีมนต์ขลังนะคะอย่างนครวัดเนี่ยมองไปอุ้ยอย่างอยุธยาบ้านเราก็เป็นเก่าแก่นะคะแต่เป็นคนละสไตล์เขาจะเป็นจุดเป็นจุดเป็นไม่รวมกันอย่างนี้แต่นครวัดนี่คืออลังการมากเป็นปราสาทใหญ่ๆเป็นทางเข้าใหญ่ๆ เป็นสิ่งที่น่าทึ่งว่าคนสมัยก่อน ทำไมเขาสร้างได้หลากหลายปีทั้งที่เขาไม่มีเครื่องมือเครื่องจักรกลใหญ่ๆที่ช่วยทุ่นแรงเขาบอกว่า นครวัดนี่ก็ใช้คนหลายพันคนเป็นหมื่นคนนู่นนะคะสร้างกว่าจะเสร็จนะคะสมัยก่อนก็อาจจะ อยากเป็นพระราชวังของเจ้าใหญ่นายโตแต่ทุกวันนี้เขาก็ ให้ใช้เป็นใช้ทำ เป็นพิธีพวกที่ทำพิธีศาสนาต่างๆก็ในจุดสำคัญ กลางๆของนครวัดนะคะนี่ก็คือสวยแล้วก็ทึ่งนะคะแต่ด้านในของเมืองเสียมเรียบอย่างนี้ก็ยังมีคนเร่ร่อนยังมีขอทานขออะไรอยู่นะคะถ้าเราให้คนหนึ่งคนหนึ่งเขาก็จะจ้องกัน เราก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้นะคะเราไปเที่ยวอย่างนี้นะคะเราก็ สงสารเขาในที่เราพอช่วยได้พอ หยิบยื่นได้เราก็หยิบยื่นแต่แอบหยิบยื่นเอาบางคนก็อุ้มลูกอุ้มอะไรมาขอเวลาเรากินข้าวอะไรอย่างนี้นะคะแต่จุดตรงนั้นแบบนั้นเราก็เป็นส่วนตัวของเขาเราสงสารเขาเราก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะสำหรับภาพที่เป็น แบบนี้เราก็ไม่ได้ถ่ายนะคะไม่ได้ถ่ายทอดให้ดูนะคะอย่างเวียดนามอย่างนี้โตโต้ก็ไปนะครับเมืองฮานอยเมืองโฮจิมินห์อย่างนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเขาเป็นสถาปัตยกรรม สไตล์ฝรั่งเศสนะคะเวียดนามก็เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสเนาะค่ะ อย่างโซนไส้งอนโฮจิมินห์นี่ก็สวย แล้วก็เห็นเขาปั่นจักรยานโอ้ยเป็นร้อยๆคันตอนเย็นทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งจักรยานทั้งรถยนต์ตามแยกตามถนนหนทางเขาปั่นแทรกไปเลยถ้าเป็นบ้านเราไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุไปวันละ 400-500 ครั้งนู่นเหรอแต่เวียดนามไม่นะคะช่วง 5-6 โมงเย็นคนเลิกงานนี่โอ้สารก็เป็นแพเลยบางครั้งสี่แยกนี่ รถมาอย่างนี้เลยค่ะสวนกันไปเป็นแพ ไปอย่างนี้เลยค่ะเราไปยืนดูเราทึ่งแล้วถ้าเราจะข้ามถนนถ้าจะรอให้รถหมดยังไงก็ไม่หมดนะคะเราต้อง บางคนก็บอกว่าหลับตาข้ามไปเถอะรถเขาก็มองเราอยู่แล้วข้ามไปเลยสลับไปกับรถนะครับเพราะรถมันไหลไหลไหลไป นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะในความคิดของเรานะคะอย่างที่ไปสเปนที่ผ่านมานี่ พวกคนเร่ร่อนคนเดินขอเงินก็ยังมีหลากหลายจุดนะคะ เราก็ไม่ได้ถ่ายแต่มีคนหนึ่งโตโต้อยากแอบถ่ายเขาอยู่เขาสะพายกระเป๋าใหญ่มากเขามีหมา3ตัวเดินนำหน้าเขาจูงหมานะคะหมาก็มีแต่ตัวน่ารักนะคะโตโต้แอบถ่ายอยู่นะคะอาจจะขึ้นคลิปให้ดูสั้นๆนะคะแอบถ่ายเขาจริงๆเราอยากจะถ่ายเพราะว่า มองเห็นปุ๊บเราคิดคำหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ มีหมาเป็นเพื่อน ดีกว่ามีเพื่อนเป็นหมานะคะหมามันยังรักเจ้าของยังดูแลเจ้าของยังห่วงใยเจ้าของคนที่เคยให้ข้าวให้น้ำให้อะไรมัน แต่นับประสาอะไรกับคนนะคะโตโต้ก็เคยโดนมาแล้วค่ะหลากหลายคนที่เคยช่วยเหลือ แต่กลับ บอกไม่ถูกนะครับเราเห็นภาพนั้นที่เขาเดินกับหมาตอนเช้านะคะ เรายังแน่นตัด ตื้นตันใจขึ้นมาเลยนะคะเราคิดแล้วเขาก็คงมีหมาเป็นเพื่อนนี่แหละเขาสะพายเป้ใหญ่ๆก็คงค่ำไหนนอนนั่นนะคะแล้วก็คนเร่ร่อนที่โตโต้ไปเห็นหลากหลายจุดที่ตำรวจไปนั่งคุยกับเขา ตรงสถานที่สำคัญใหญ่ๆหรือว่าโบสถ์ใหญ่ๆข้างๆโบสถ์ รอบกลางคืนมาค่ำมา 5-6 โมงเย็นเขาก็มาหาปูกระดาษปูลังปูอะไรเตรียมนอนเตรียมอะไรกันมันก็หนาวนะคะนอนห่มผ้ากันตอนเช้าอย่างโตโต้ออกมาเดินตอนเช้าหลังทานอาหารเช้าเสร็จกับแฟนนี่เห็นบางคนก็ยังนอนกันอยู่แต่เราก็ไม่ไปถ่ายอย่างนั้นนะคะเราก็หาถ่ายที่สวยๆงามๆนะคะ แต่ละประเทศก็ ส่วนที่ดีส่วนที่ไม่ดีส่วนที่สวยส่วนที่ไม่สวยเราก็ว่ากันไปแต่สำหรับการระมัดระวังตัวเองกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราติดตัวบางจุดมันก็ลืมตัวเหมือนกันแต่ถ้าคนที่มันจ้องจะขโมยหรือจ้องจะฉกชิงวิ่งราวเราอยู่ เรามันอยู่ในที่แจ้งเขามันตัว เขามันอยู่ในพูดเขาพูดเหมือนอยู่ในที่มืดแต่เขาจ้องเราตลอดเวลาเวลาเราเผลอมันก็ต้องมีแต่เราทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนไปเที่ยวเมืองไหนยิ่งสถานที่สำคัญสถานที่ใหญ่ๆสวยๆงามๆเราว้าวเราก็ตื่นตาตื่นใจเราก็เพลินบางครั้งเราก็ลืมไปโตโต้เรื่อยนะคะลืมไปว่ากระเป๋าเล็กที่เราสะพายข้างหน้าไว้ทุกอย่างบางครั้งมาอยู่ข้างหลังก็ต้องรีบปัดมาอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างแฟนโตโต้เองบางครั้งก็กระเป๋าสตางค์นะคะชอบเสียบก้นใส่กระเป๋าหลังอย่างนี้โตโต้ก็ดุเรื่อยว่าเรื่อยนะครับเอาออกมาเธอมาใส่ข้างหน้าสิเพราะแกไม่ถนัดแกไม่เคยทำนะคะอยู่ที่ฮอลแลนด์แกก็ชอบ เหน็บอย่างนั้นจริงๆนะคะเราก็ได้คอยระวังคอยดูแลคอย ว่ากันไปนะคะแต่ละเมืองนะคะเราเห็นความสวยความงามแต่เราอย่าเผลอเลยยิ่งทางกรุงปารีสนี่รอบๆหอไอเฟลยิ่งโอ้ยกลโกงของคนน่ะเยอะ บางคนก็แกล้งเป็นลมมีคนมาช่วย ก็ทีมงานของเขานั่นแหละค่ะแต่เราเห็นเราก็อยากจะช่วยพอเราเข้าไปเขาก็มารุมจริงๆแล้วเขาก็กลุ่มเดียวกัน แก๊งเดียวกันนั่นแหละค่ะพอเราลุมปุ๊บเราเผลอมันคนมันก็ฉกของเราไปแล้วนะครับหลากหลายวิธีมากนะคะทางปารีสเราก็ระวังเอานะครับเพราะว่าบางครั้งก็ไม่ใช่ว่าคน ฝรั่งเศสหรอกค่ะคนต่างถิ่นต่างแดนต่างด้าวแล้วไปสร้างความเดือดร้อนประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือมาเล่าสู่กันฟังอีกมุมของการท่องเที่ยวนะคะสิ่งที่เราได้รับเราก็มองเอาแต่สิ่งดีๆกลับมานะคะถ้าเราไปจะไปตินู่นตินี่ทุกอย่างเราก็ไม่สนุกเราก็พยายามทำให้จิตใจเราสนุกเติมพลังกายจิต มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เห็นบนโลกใบนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างก็สร้างมาหลายร้อยปีเป็นร้อยๆปีเรายังนึกได้เลยว่าคนสมัยก่อนเขาสร้างได้ยังไงอย่างนี้โอ้โหโอ้โหอย่างนี้เลยค่ะคนรุ่นใหม่ยังสร้างไม่ได้ก็มีนะคะหลากหลายอย่างนะคะ แล้วก็ทางยุโรปก็ทางอิตาลีเอ่ยก็หลากหลายเมืองนะคะ แล้วก็ประเทศกรีกนะคะกรุงเอเธนเมืองหลวงโตโต้ก็ไปมาแล้วนะคะเราก็สงสารแฟนโตโต้ก็ว่าสงสารกรุงเอเธนเดี๋ยวนี้เพราะ คนผิวสีคนอะไรต่างด้าวต่างถิ่นต่างอะไรมานอนตามถนนหนทางมาสร้างความเดือดร้อนให้เขาจากเมืองที่เคยสวยงามสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ก็ เดินกลางคืนก็ต้องระวังนะคะแต่วิวข้างบนมองลงไปหากรุงเอเธนเมืองหลวงนะสวยงามมากไม่ว่ากลางวันหรือว่ากลางคืนนะคะ ก็สวยจริงๆตรงนั้นก็ยอมรับนะคะ <coughs> เมืองในฝันของโตโต้อีกที่อยากจะไปที่ไหนล่ะคะทุกคนค่ะ อเมริกากับนิวยอร์กค่ะยังฝันอยู่นะคะอยากไปสักครั้งหนึ่งเขาบอกว่าฝั่งนิวยอร์กกับยุโรปมันก็เขาบอกว่าบินแค่ 5-6 ชั่วโมงเองก็ถึงนะคะก็ดูก่อนว่าอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงนะคะยังไงรอบที่จะต่อไปที่จะเรื่องเที่ยวต่างประเทศทีนี้ก็อาจจะ นี่แหละค่ะบ้านเรานี่แหละเป็นหลักเมืองไทยยังจ่อคิวอยู่นะคะ3 ปีแล้วยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ ที่แน่ๆก็คือรอแฟนทำเรื่องเกษียณเสร็จเดือนมิถุนายนนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันว่าจะไป เมื่อวานก็คุยกับแฟนอยู่ว่าถ้าไปเมืองไทยรอบนี้ไปสัก3 เดือนได้ไหมแกว่าตายห่าแล้วเพราะแกไม่เคยไปอยู่เนี่ยแกว่าทำไมเรารีบไปเยอะขนาดนั้นฉันจะอยู่ได้ไหมไปตาม step ก่อนดีกว่ามั้ง ไม่งั้นก็เดือนนึงหรือเดือนครึ่งไปก่อนดีไหมก็คุยกับแกอยู่แกก็อย่างว่าแฟนก็ห่วงหน้าห่วงหลังกล้ากลัวๆไหมครับไม่เหมือนฝรั่งที่เขาอยู่นู่นไปมาครึ่งปีนู่นครึ่งปีนี่เขาก็เคยชินแล้วแต่เราก็ ถ้าจะเริ่มก็ต้องไล่ step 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 ไปเอาค่ะค่อยๆนานขึ้นนานขึ้นเรื่อยๆถ้าทางนี้เราไม่ได้ห่วงอะไรมากนะคะ ค่อยว่ากันในวันข้างหน้าจะขยับขยายไปลักษณะไหนสมัยตอนโตโต้อยู่กับแฟนเก่าก็ว่าอยู่เธอทำไมไม่ขายบ้านฝั่งนี้ไปซื้อบ้านที่ไทยแล้วก็อะไรอย่างนี้บางครั้งก็หลากหลายอย่างเขาก็ห่วงสาธารณูปโภคไม่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยทางเมืองไทยมันจะเป็นลักษณะไหนแบบไหนเขาก็ต้องศึกษาดีๆก่อนแล้วก็ไม่ว่ากันเราไม่ได้เร่งรีบนะคะ นี่แหละค่ะก็เลยมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะการท่องเที่ยวการท่องโลก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนชอบหรือไม่ชอบนะคะแฟนบางคนก็ไม่ชอบเที่ยวก็ไม่ได้ว่ากันนะคะแต่โตโต้ก็ถือว่าโชคดีได้แฟนคนไหนคนไหนก็ได้เที่ยวถือว่าได้ท่องโลกได้เห็น สิ่งสวยงามในโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นนะคะก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ส่วนมากฝรั่งเขาไม่ได้ว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำจนตายจากเงินหรอกค่ะส่วนมากเขาวางแผนชีวิตดีทุกวันนี้คนเขาแข่งกันมีความสุขมากกว่านะคะอันไหนที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขก็ทำไปเพราะว่า เราก็รู้ๆอยู่ว่าเหตุการณ์รอบโลกทุกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เอาค่ะคลิปยาวแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าคุยก็เพลินเนาะค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆค่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ